ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะ มาสวัสดีกันช่วงบ่ายๆร้อนๆจัดๆเลยนะคะลูกค้า มา มาดูบานเต้านะคะ เป็นบานประตูแบบบานเต้าไม้สักทองสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ มาดูลายใกล้ๆนะคะ ลูกค้านะ ลายเมื่อต้องกับแสงแดดโอ้โหสวยงามมากนะคะ ลูกค้า นะคะอ่าจะเป็นบานเต้าไม้แผ่นเดียวเลยนะคะ สำหรับบานเต้าแบบ โบราณนะคะ หลังนี้นะคะ นี่นะคะ ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะ เรามาดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ นะคะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ บานเต้าจะมีอยู่สองบานนะคะ บานเต้าสองบาน ความสูงก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ เมตรแปดสิบ โอ้ใช่จริงๆความสูงเมตรแปดสิบนะคะลูกค้า เมตรแปดสิบ ความกว้างก็จะอยู่ที่ พร้อมวงกบนะคะ ลูกค้า พร้อมวงกบจะอยู่ที่เก้าสิบนะคะ ลูกค้า นะคะ ทั้งหมดคือสองชุดนี้นะคะ นี่นะคะ บานเต้าจะมีอยู่สองชุดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะมี บานหน้าถังนะคะ ลูกค้า บานเต้าสองชุดแล้วก็บานหน้าถังอีกหนึ่งชุดนี่นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ เรามาดูข้างในกันเป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้านี่นะคะ จะเป็นไม้สักแผ่นเดียวทั้งหมดเลย ชุดนี้จะสูงอยู่ที่สองเมตรนะคะ ลูกค้าแล้วก็ กว้างอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะคะ มีทั้งหมดอยู่หกบานนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่หกบานแล้วก็มีพร้อมวงกบด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะแจ่มๆกันเลยนะคะ กลางแดดนะคะ ลูกค้า หกบานสวยๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นิชาขอจัดไปทั้งบานหน้าถังแล้วก็บานเต้าอีกสองอีกสองชุดนะคะ หมื่นห้านะคะ ลูกค้านะ จัดกันไปที่หมื่นห้านะคะ ลูกค้า ราคานี้ไม่พร้อมส่งนะคะ ลูกค้า ส่วนหน้าต่างนะคะ หน้าต่างนะคะ จะเป็นชุดบานไม้สักนะคะ ทั้งหมดเลยจะมีอยู่เก้า เก้าชุดนะคะ ลูกค้านะ เก้าชุดนิชาจัดเหมาไปเลย เอ่อ เก้าชุดอาจจะมีแบบอ่าลูกค้าต้องไปซ่อมบ้างอะไรบ้าง คือแค่ใส่แบบ ไอ้ ไอ้นั่นนะคะ ใส่ วีโก้โอเคใส่วีโก้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะสำหรับบานนะบางบานก็จะหลุดนะคะ แต่บางบานจะไม่เป็นไรนะคะ นี่เป็นบางชุดจะไม่เป็นไรนะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าชุดนะคะ เก้าชุด เก้าชุดเราจัดกันไปเลยนะคะสำหรับบานหน้าต่างนะคะ ลูกค้า อ่ะนิชา ขอแค่ เอ่อ หกพันนะคะ ลูกค้าเก้าชุดชุดนี้นะคะหกพันถูกมากเลยนะคะ ลูกค้า บานก็คือสภาพใช้ได้นะคะ ลูกค้ายังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ใช้ได้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ อ่าแล้วก็จะมี อ่าหน้าต่าง ใครที่ต้องการใครที่ว่า <laughs> ซื้อหน้าต่างนิชานะคะสำหรับชุดนี้นิชาแถม ตัวนี้เลยนะคะ แถมราวบันไดโบราณนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเนี่ยนะคะ นิชาแถมให้กับหน้าต่างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เอาหน้าต่างนะคะสำหรับอ่ะ เสานะคะ ลูกค้าเสาทั้งหมดหลังนี้จะเยอะมากเลยนะคะ เสาทั้งหมดจะมีอยู่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดต้นเลยนะคะ สิบแปด สิบเก้า ประมาณสิบเก้าต้นนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะเป็น มะค่านะคะ ลูกค้า จะเป็นไม้มะค่านะคะ เสานะคะ เสาจะเป็นไม้มะค่า ไม้มะค่าแล้วก็หน้าหกนะคะ ลูกค้า ไม้มะค่าหน้าหก ยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็สามเมตรนะคะ ลูกค้า สิบสอง สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ๋อ ยี่สิบต้นนะคะ ลูกค้า เสาทั้งหมดหลังนี้จะอยู่ที่ยี่สิบต้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม้มะค่านะคะ ลูกค้า ไม้มะค่าแล้วก็ไม้แดงนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่ะ ทั้งหมด ทั้งหมดยี่สิบต้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ หน้าหกแล้วก็มีหน้าเจ็ดด้วยนะคะ ทางนู้นจะเป็นหน้าเจ็ดนะคะ นี่หน้าเจ็ดนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูหน้าเจ็ดกันนะคะ โอ้ นี่ไม้ลายน้ำลูกค้าสั่งแล้วนะคะ เนี่ยวันเนี้ย สำหรับไม้ลายน้ำ อ๋อน่าจะอยู่ที่หน้าห้าหน้าหกทั้งหมดนะคะ ลูกค้า หน้าเจ็ดไม่มีนะคะ มีหน้าห้าหน้าหกนะคะ มีหน้าหกเต็มเต็ม อ่ะสำหรับเสายี่สิบต้นไม้มะค่านะคะ ลูกค้า แล้วก็อาจจะมีข้างนอกนี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นมะค่าหมดเลยนะคะเนี่ย มีเต็งเต็งบ้างไม่กี่ต้นนะคะ ยี่สิบต้น อ่า ยี่สิบต้นจัดเหมากันไปเลยนะคะ หมื่นห้าลูกค้า มายี่สิบต้นหมื่นห้าเพราะว่าช่วงข้างหลังระเบียงเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงข้างระเบียงระเบียงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ข้างในตัวบ้านสวยนะคะ ลูกค้านะนี่เลยสวยกิบนะคะ เรามาเหมากันที่หมื่นห้านะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้าศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะลูกค้าเบอร์เดิมนะคะลูกค้าโอ้โหร้อนมากนี่ค่ะนิชาพูดจะไม่ถูกแล้วนะคะเนี่ย โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าบ๊ายบายค่ะ